ผลมวยโลกที่ชิคาโก คู่แรกในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ มีกำหนด สิบสอง ยก ออสการ์ดูอาเต้เอาชนะคะแนน เคนเนธซิมจูเนียร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้ทางออสการ์ดูอาเต้มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นชกชิงเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทต่อไป ในไฟต์นี้ซิมได้โชว์ลีลาการชกอันเฉียบคมและกล้าหาญ แต่ท้ายที่สุดแล้วดูอาเต้คือผู้ที่สร้างความประทับใจให้กับกรรมการด้วยการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่อง และพลังหมัดที่ดุดันทำให้เขาเฉือนเอาชนะคะแนนเสียงข้างมาก ที่เครดิตยูเนียนวันอารีนาในบ้านเกิดของซิม คู่ที่ สอง ในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทมีกำหนด สิบ ยก เรจิสโปเกสเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือทางโจเซฟดีแอส เก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบสอง เก้าสิบหก ต่อ เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบหก ต่อ เก้าสิบสี่ เรจิสโปเกสนักชกในวัย สามสิบหก ปี เขาขึ้นชกกับโจเซฟดีแอสในวัย สามสิบสอง ปี พวกเขากลับขึ้นสังเวียนอย่างกล้าหาญและโชว์ฝีมือระดับโลกอย่างดุเดือดตั้งแต่เริ่มเกมการชก โปเกสออกมาโจมตีดีแอสด้วยหมัดแย็บและฮุกขวาเข้าลำตัวทันที ส่วนทางดีแอสก็ใช้หมัดอัปเปอร์คัตและหมัดซ้ายตอบโต้โปเกสจนครบ สิบ ยก เรจิสโปเกสเอาชนะคะแนนเอกฉันท์โจเซฟดีแอสไป ส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจ โจชัวเอ็ดเวิร์ด อดีตนักกีฬาโอลิมปิกของสหรัฐอเมริกา ในรุ่นเฮฟวีเวทจัดการเคแมนออดี้ได้เกือบจะในทันทีทำให้ต้องหยุดการแข่งขันตั้งแต่ยกแรก อีกคู่ในรุ่นครุยเซอร์เวท ทริสตัน คันคอย เอาชนะ tko เดวอนเต้วิลเลียมไปในยกที่ สาม นั่นเอง